สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อาจารย์ต๋องคามา tarot นะครับ เปลี่ยนชื่อช่องนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ตามหากันง่ายขึ้น search ใน Search Engine ข้างบนได้เลยนะครับ ว่าอาจารย์ต๋องนะครับ เพื่อจะได้เจอกันง่ายๆ การทำนายนี้เข้าสู่การทำนายแบบ General Reading นะครับ การทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะฮะ เน้นย้ำกันเสมอว่าการทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งดีรับฟังไว้แอบสอบไว้นะครับ สิ่งไหนที่รู้สึกว่ามันเป็น energy ค่อนข้างลบ หรือว่าผมเตือนอะไรไปแล้วคุณรู้สึกกังวล ให้ฟังและคิดซะว่าผมเล่านิทานให้คุณฟังขำๆแล้วกันนะครับ อย่าไปคิดอย่าไปเครียดมาก การทำนายนี้จะพูดในส่วนของเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก แล้วก็แนะนำในส่วนของเรื่องเกร็ดการทำบุญให้กับตัวท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะฮะ ท่านใดที่ทราบทั้งลัคนาและราศีสามารถฟังได้ทั้งคู่นะครับ เพื่อความแม่นยำที่มากที่สุด เราไปเริ่มต้นในส่วนของเรื่องการทำนายดวงประจำเดือนนี้กันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนา ราศีกันย์นะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ ลัคนาราศีกันย์เป็นยังไงบ้างเอ่ย มา อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับ ลัคนาราศีกันเดือนมิถุนายน 2565 ใบแรก <laughs> ว้าว เดทเลยนะครับ ใบที่2 Five of Swords ใบที่3 Queen of Swords ใบที่4 Prince of Cups ใบที่5 Ten of Pentacles ใบที่6 Three of Cups ใบที่ 7 นะฮะ Two of Pentacles ใบสุดท้าย Eight of Swords นะครับ อ่ะ มา ในส่วนของเดือนนี้นะฮะไพ่ Major Arcana มา 1 ใบนะครับ เป็นไพ่ Death ไพ่ประจำราศี พิจิกด้วยนะครับ ช่วงเดือนนี้เนี่ยผมมองว่า <coughs> คุณค่อนข้างที่จะน่าจะได้เกี่ยวข้องกับ ชาวลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างที่จะมากหนึ่งเลยอาจจะเป็น ในส่วนของเรื่องเงินทองอะไรบางอย่างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะมีทุกขลาภนะครับ ทุกขลาภก็คืออาจจะต้องมีการสูญเสียอะไรบางอย่าง แล้วได้รับเงินอะไรบางอย่างกลับคืนมานะครับ ก็ถือว่าน่าจะมีการแลกเปลี่ยนนะครับไพ่ Death โผล่ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันน่าจะมีการ transformation อะไรบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง นะครับ กับตัวคุณซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับตัวคุณเลยล่ะนะฮะชาวลัคนาราศีกันย์ ก็น่าจะให้มองไปในทิศทางดีทิศทางที่มันดีแล้วกัน เพราะว่าในส่วนของไพ่ Death เนี่ยคุณสังเกตได้ว่าในส่วนของ มันจะมีการจบสิ้นอะไรบางอย่าง แต่จะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง จะสังเกตได้ว่าจะมีพระอาทิตย์ที่รอขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้ว่าในส่วนของเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะทำให้คุณได้เรียนรู้หรือว่าสร้างประสบการณ์อะไรบางอย่างกับตัวคุณได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของช่วงเดือน มิถุนายน ชาวลัคนาราศีกันย์ควรที่จะต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องคำพูด ตั้งแต่ผมดูมาหลายๆราศีเนี่ย ดูช่วงเดือนมิถุนายนนะฮะ คือจะต้องระมัดระวังคำพูดเกือบจะทั้งนั้นเลยนะครับ ระวังในส่วนของเรื่องอารมณ์ให้ดีๆนะครับ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เกิดการหงุดหงิดใจเกิดขึ้นบ้างได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ถ้าใครที่ในส่วนของต้องดิวงานนะฮะกับ คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า หรือว่าคนที่ตำแหน่งสูงกว่าเนี่ยช่วงนี้จะต้องระมัดระวังไว้ให้ดีๆนะครับ เขาอาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกหงุดหงิดใจไม่สบายใจหรืออึดอัดใจก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าในส่วนของเรื่องมันอาจจะเป็นด้วยหน้าที่หรือเรื่องการงาน ถ้าเป็นคนที่ เจ้านายคุณเนี่ยช่วงนี้ก็คือเขาอาจจะค่อนข้างที่จะจู้จี้จุกจิกหรืออารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย แล้วเขาโมโหอะไรแล้วเขามาลงกับตัวคุณ อันนี้คือมันก็อยู่ในสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องก้มหน้ารับสภาพตรงนั้นไป แต่ว่าถ้าเป็นบุพการีของคุณไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เลี้ยงดูคุณมาเนี่ยคือถ้าเป็นคนยิ่งใกล้ชิดเนี่ยผมเห็นสังเกตหลายๆครอบครัวแล้วว่าถ้ายิ่งเป็นคนใกล้ตัวมากเนี่ยเขาจะยิ่งความเกรงใจน้อยลงคือ พ่อแม่ดุมาปุ๊บสวนกลับเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังไว้ให้ดีๆบางทีคนเหล่านั้นบุพการีคุณไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณอาจจะน้อยใจเกิดขึ้นได้นะครับระวังไว้หน่อยในส่วนของเรื่องการพูดจาการสวนกลับกันเกิดขึ้นนะครับ เรื่องงานเนี่ยช่วงประมาณปลายเดือนผมมองว่าคุณน่าจะได้รับมอบโอกาสอะไรบางอย่างซึ่งตัวคุณก็จะมองว่าโหงานเก่าก็ยังเคลียร์ไม่หมดเลยยังรับผิดชอบอะไรไม่หมดเลยงานใหม่เนี่ยประเดประดังเข้ามาอีกแล้วนะครับมันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่าบางทีงานมันอาจจะต้องเป็นดินพอกหางหมูบ้างในช่วงนี้นะครับก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆสะสางไปนะครับตัวคุณจะค่อนข้างรู้สึกอึดอัดกับปัญหาที่คุณเผชิญอยู่นะครับแต่จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือมาแก้ไขปัญหากับสิ่งที่คุณกำลัง เผชิญอยู่อันเนี้ยนะครับให้มันคลี่คลายไปได้เพราะฉะนั้นน่าจะมีเรื่องที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกสบายอกสบายใจ ได้เช่นเดียวกันนะครับน่าจะมีข่าวดีนะฮะ ช่วงนี้นะครับพยายามนิดหนึ่งพยายามในส่วนของเรื่องการเคลียร์งานเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับถ้าเคลียร์จบหรือว่าการสะสางงานจบผมมองว่าน่าจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับน่าจะมีบางอย่างที่เป็นการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าปาร์ตี้ให้มี limit กับตัวคุณด้วยนะครับอย่ามากจนเกินไปนะฮะในส่วนของท่านใดที่ ลาออกจากงานมาหรือหางานใหม่นะครับผมมองว่าช่วงนี้จะเหมือนได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่เช่นเดียวกันแต่ว่าช่วงแรกอาจจะตะกุกตะกักอยู่หรือว่าท่านใดที่หางานใหม่ตกงานช่วงนี้อาจจะต้องหาเป็นจ็อบเสริมหรือหาทำอะไรบางอย่างเป็นกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับยังไม่ใช่ช่วงที่เหมาะหรือว่าน่าจะเป็นโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่เร็วๆนี้นะครับผม ท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการในช่วงนี้อาจจะเจอลูกค้าที่หนึ่งเลยถ้าเป็นการส่งของนะครับไปให้ก่อนเนี่ยช่วงนี้อาจจะโดนการตีคืนกลับสินค้านะครับอย่างที่สองถ้าท่านใดที่เป็นการทำงานหรือว่าไปดีลงานเนี่ยอาจจะเจอลูกค้าที่ complain กับสิ่งของของคุณหรือว่า Product ของคุณค่อนข้างที่จะเยอะมากมันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจหรือหงุดหงิดแต่อย่างว่าครับในช่วงนี้ลูกค้าก็ต้องพยายามหาหรือ keep คนเก่าๆไว้ก่อนใจเย็นๆนิดนึงเรื่องการดีลงานกับคนรอบข้างนะครับ ต่อมาในส่วนของเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่า การเงินสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะมีการติดขัดอยู่บ้างนะครับอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่บ้างต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็แลดูแล้วอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องรถลาที่คุณใช้อยู่นะครับก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้หน่อยละกันอาจจะเป็นการที่ ใช้จ่ายในส่วนของเรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับหรือว่าไปเมนเทนรถอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับระมัดระวังในส่วนของเรื่องอุบัติเหตุไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะให้ระมัดระวังนะฮะก็คือหนึ่งเลยเนี่ยถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ทำประกันช่วงนี้ ควรจะนะครับใช้คำว่าควรจะทำประกันไว้จะดีมากๆนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับเรื่องการเดินทางระยะไกลสำหรับตัวคุณจะยิ่งดีนะครับในช่วงนี้เพราะว่าแลดูแล้วมีความเสี่ยงสูงพอสมควรนะครับ ถ้าท่านใดที่คุณแม่คุณยังอยู่นะครับควรจะหนึ่งเลยเนี่ยไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบคุณแม่คุณนิดหนึ่งว่าคุณแม่มีการเจ็บป่วยอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับแลดูแล้วอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับคุณแม่คุณหรือบุพการีไม่ว่าจะเป็นคุณป้าคุณน้าคุณอาของคุณที่เป็นเพศหญิงนะครับมีเกณฑ์การเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ในส่วนของ เรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพเนี่ยผมมองว่าชาวลัคนาราศีกันแลดูแล้วปวดบ่าปวดคอปวดไหล่นะครับปวดท้ายทอยเนี่ยมาแน่นอนนะครับต้องระวังไว้หน่อยระวังในส่วนของเรื่องการปวดหลังด้วยสุขภาพช่วงนี้ไม่ค่อยที่จะดีนักนะครับต้องดูแลร่างกายเยอะๆนะครับสายตาเริ่มมีปัญหาแล้วหนึ่งเลยตาแดงตาอักเสบนะครับหรือว่ามีค่าการเปลี่ยนแปลงทางสายตาเกิดขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังหน่อยละกันหรือว่ามันอยู่ในช่วงไซเคิลที่คุณอาจจะ planning ว่าจะตัดแว่นใหม่แล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขับรถใจเย็นๆนิดนึงนะครับแล้วก็ระมัดระวังในส่วนของ เรื่องการอาการบ้านหมุนหรือว่าเดินเซปวดหัวเวียนหัวหน่อยแล้วเมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วว่าถ้าจะปาร์ตี้สังสรรค์งดเรื่องการขับรถไว้หน่อยนะฮะอย่าขับรถเองเวลาเมา น้อยสุดเนี่ยอาจจะโดนเหมือนตำรวจ นะครับจับปรับนะครับแต่ว่าท่านหนักสุดเนี่ยผมมองว่าบางท่านจนถึงขั้นอุบัติเหตุเลยอันนี้หลีกเลี่ยงได้ควรที่จะหลีกเลี่ยงอย่าดื้อนะฮะ มีบริการที่เป็นรถสาธารณะแล้วไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ Grab อะไรก็ตามนะครับใช้โอกาสทางนี้จะดีที่สุดนะครับผม ต่อมานะครับเป็นในส่วนของเรื่องความรักกันมากดีกว่า ความรักสำหรับชาวลัคนาราศีกันคนโสดนะครับเป็นยังไงบ้าง คนโสดลัคนาราศีกัน คุณคาดหวังที่จะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบ และคุณรู้สึกว่าอยากจะเจอคนที่เป็นเหมือน คู่แท้สำหรับคุณ อาจจะเป็นเนื้อคู่มีโอกาสที่จะได้เจอไหม ผมมองว่าคนที่เข้ามาเร็วๆนี้ น่าจะมีโอกาส แต่จะไม่ใช่ Love at first sight นะครับ แล้วก็ผมมองว่าคุณควรที่จะสลัด อดีตที่คุณ เก็บไว้ก่อนนะครับ คุณอาจจะเลิกรากับคนรักเก่าๆมาไม่สู้ดีนัก และมันเป็นแผลเลยทำให้ตัวคุณเองกลัวกังวลใจในส่วนของเรื่องการเริ่มต้นกับ ความรักใครใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะมีความรักดีๆในช่วงนี้ คุณก็ต้องกล้าที่จะเดินออกหรือสลัด ออกจาก อดีตไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ คน ลัคนาราศีกันย์ที่สถานะ complicated กันบ้างดีกว่า ช่วงนี้ความรักไม่ค่อยหือไม่ค่อยอือกันนะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เกิดการไม่สบายใจ การหงุดหงิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันมีความไม่ง้อไม่งอนกันเหมือนก่อนนะครับ มันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่ค่อยที่จะโอเคนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยทำใจไว้หน่อยว่าไอ้คนที่คุณคบอยู่ด้วยเนี่ยเขาเหมือนบางที เป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจน หรือว่าบางทีเขาก็เป็นคนที่ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้อะไรต้องการอะไรควรที่จะสื่อสารไปเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหากันนะครับผม ช่วงนี้นะฮะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนผมเพิ่มเติมนิดนึง ถ้าคุณคบกันแล้วมีเซ็กส์กัน ช่วงนี้ควรที่จะป้องกันไว้นะครับ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ค่อนข้างที่จะสูง หรือว่า เหมือนแจ็คพอตนะ ต้องระวังหน่อยละกัน ถ้าคุณอยากจะแบบ ชัดเจนกับสถานะคือขยับไปที่แต่งงานเลยอะไรประมาณนี้ไม่ว่ากัน แต่ว่าถ้าคุณยังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์กับสถานการณ์นี้ ควรที่จะป้องกันไว้ก่อนนะครับ ต่อมากับคนที่สถานะ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะครับ ช่วงนี้มีความรู้สึกขุ่นมัวกับเรื่องความรักความไม่เข้าใจกัน มีเรื่องบางอย่างที่คุณต้องการที่จะได้รับคำตอบ แต่แฟนคุณยังไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรบางอย่างได้นะครับ มันมีความรู้สึกที่เป็นภาระหนักอึ้งอะไรกันภายในครอบครัวของคุณ มีความที่ทุกข์ใจอะไรบางอย่างนะครับสิ่งเหล่านี้จะได้รับการแก้ไขนะครับอย่าคิดมากอย่าวิตกกังวลมากจนเกินไปสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังเผชิญอาจจะเป็นการที่เหมือนเขาเรียกว่าโชคชะตากำลังให้บททดสอบอะไรกับคุณอยู่นะครับ เรื่องเหล่านี้มันจะค่อยๆคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเองหรือมีผู้ใหญ่เข้ามาให้คำปรึกษามาให้การช่วยเหลือเพราะฉะนั้น คุณควรอย่างน้อยเลยคุณควรที่จะ พูดคุยกันไว้บ้างว่าปัญหาหรือสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับมันควรที่จะต้องแก้ไขหรือดำเนินการไปในทิศทางไหนนะครับผม เรามาดูในส่วนของคนที่ เลิกรากับคนรักไปแล้วแต่ยังว้าวอนเขาอยู่จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย หนึ่งเลยเนี่ยโอ้มีโอกาสที่จะกลับมานะครับมีโอกาสสูงมากๆที่เขาจะกลับมาอย่างน้อยถ้าไม่ได้กลับมาคบกันเขาก็จะกลับมาเพื่อสะสางอะไรบางอย่าง หรือ หนึ่งเลยเนี่ย มันอาจจะเป็นในส่วนของเวทางเรื่องเซ็กส์กันพอสมควร หรือว่ามันมีพันธสัญญาอะไรบางอย่างที่ทำให้คู่ของคุณเนี่ยมันมีความที่ ต้องผูกมัดอะไรบางอย่างกันไว้นะครับระวังเรื่องการ aggressive ของเขาและคุณไว้ให้ดีๆอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าถ้ามองในทะลึ่ง18บวกหน่อยเนี่ยบางคู่นะฮะคือที่ยังคบยังโหยหากันอยู่ทุกวันนี้คือเรื่องเซ็กส์ที่เขาแบบเติมเต็มอะไรบางอย่างหรือมีความรุนแรงหรือแบบแนวเวซาดิสมาโซคิสอะไรอย่างเงี้ยเลยขนาดนั้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับลองอาจจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ อ่ะ ผมขอดูในส่วนของ Oracle ที่จะแนะนำ ลัคนาราศี กันหน่อย มีโอกาสที่ได้เริ่มต้นเรียนรู้อะไรบางอย่างเกิดขึ้นเพิ่มเติมทั้งคู่คุณนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปพักผ่อนหาโอกาส นะฮะ ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ใช้เวลาบางอย่างร่วมกันบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องการสะสางนะครับพยายามเติมความหวานให้คู่คุณหน่อยนะเพราะว่าแลดูแล้วคู่คุณเหมือน เขาเรียกว่า มันมีความขุ่นข้องหมองใจอยู่เวนึงอะนะฮะแต่ว่าบางทีคุณก็อาจจะไม่ได้อยากเลิกราอะไรกันนักหรอกแต่ว่ามันมีปัญหาประเดประดังกันมาเนื่องจากหนึ่งเลยการที่ไม่สื่อสารกันการเงียบใส่กันการอยากจะเอาชนะกันการมีอารมณ์การประทะกันเนี่ยควรที่จะต้องปรับเพื่ออยากจะให้ความสัมพันธ์มันอยู่ยืดยืนนานนะครับ ผมดูในส่วนของ ไพ่ยานโลกหน่อยนะครับ จะแนะนำยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้การงานของคุณใช้ความสามารถของคุณให้เต็มที่นะครับสิ่งที่ผมบอกไปคือควรที่จะต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องการขับรถขับราของคุณให้ดีๆนะจะขับรถขับราไปไหนนะครับก็คือขับขี่ปลอดภัยให้มากที่สุดนะครับแม้ว่าตัวเองขับขี่ดีแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังคนอื่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ตัวเองขับดีแต่บางทีก็อาจจะเจอแจ็คพอตขึ้นได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของเรื่องคนที่เลิกรากับคนรักเก่าไปแล้วเนี่ยคุณยังอย่างที่ผมบอกมันยังมีความโหยหายังมีความผูกพันอะไรบางอย่างอยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะได้ หวนกลับมาค่อนข้างที่จะสูงนะครับดึงศักยภาพของตัวคุณมาให้มากที่สุดนะครับในส่วนของเรื่องการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างก็ตามนะครับจะได้โอเคมากๆขึ้นนะครับ ผมมาดูในส่วนของเรื่องเลขนำโชคให้กับคุณหน่อย ว่าจะมีเลขอะไรบ้างเอ่ย เลขที่ออกนะครับมีเลข0นะครับเลข1เลข9 0 1 9นะครับชัดเจนมาเลย0กับ1เนี่ยมาแน่นอนนะครับอ้อมี2มาให้หน่อยหนึ่งนะฮะ2กับ3มาให้หน่อยหนึ่งถ้าจะลองเสี่ยงโชคลองเสี่ยงดูเลขรถคุณใครที่แบบเพิ่งเปลี่ยนเลขรถอะไรมาอย่างเงี้ยเปลี่ยนป้ายอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีเลขที่นำโชคมาจากเลขทะเบียนรถคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขอให้โชคดี ในส่วนของเรื่องการทำบุญนะครับชาวลัคนาราศี กันย์ผมแนะนำอย่างแรกเลยทำบุญเกี่ยวกับโลงศพได้ก็จะดีนะครับในช่วงนี้บริจาคเลือดนะครับ ก่อนนอนบวช สวดบทท้าวเวสสุวรรณบทชินบัญชรได้จะยิ่งดีสวดบทพระมหาจักรพรรดิได้ก็จะดีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ทำบุญนะฮะผมแนะนำให้ทำบุญกับ คนพิการทางสายตาหรือคนที่มีความบกพร่องทางสายตาได้จะยิ่งดีเหนือสิ่งอื่นใดทำบุญกับคนในครอบครัวคุณไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณเนี่ยจะยิ่งดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับหาโอกาสนะครับขออโหสิกรรมจากท่านได้ก็จะดีนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีกันเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม